เมนูเฮาค่ะมื้อนี้คั่วไข่ใส่หอมดอกเนาะค่ะเนาะ กับ หอมแดงเนาะค่ะเนาะหอมแดงก็จะช่วยแบบว่าขจัดหวัดเนาะค่ะเนาะเราก็ต้องแบบเน้นใส่หลายๆเนาะค่ะเนาะ มันก็แก้อันนี้ด้วยค่ะแบบว่าต้านเนาะค่ะเนาะโควิดพร้อมเนาะค่ะเนาะใส่หอมหลายๆเนาะค่ะเนาะ คั่วไข่ใส่หอมดอกกับหอมแดงเนาะค่ะเนาะ เมนูรีไข่ <laughs> คักอยู่เด้ค่ะ ไปค่ะไปยาวนำกันบัดนี้
สวัสดีค่ะ เจอกับมารีอีกแล้วเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้อาลีพามากินกับข้าวง่ายๆเนาะค่ะสไตล์บ้านๆเนาะค่ะมื้อนี้ช่วงนี้ก็ โรคระบาดเนาะค่ะเนาะอาลีก็บ่ได้ออกไปข้างนอก มันก็จะแนวกินก็ซ้ำซากเนาะค่ะพี่น้องก็อย่าว่าอาลีเนาะค่ะเนาะเมนู มื้อนี้เราก็คือคั่วไข่เนาะค่ะคั่วไข่แล้วก็ สรรพคุณของแบบว่าผักรวมอยู่นี่หมดเลยเนาะค่ะเนาะ คั่วไข่มื้อนี้อาลีแบบเฮ็ดเป็นเมนูแบบว่าผักแบบว่าแก้ต้านหวัดเนาะค่ะก็คือมีหอมดอกแล้วก็ หอมหัวแดงแล้วก็ต้นหอมเนาะค่ะ สารพัดความหอมทั้งนั้นเลยค่ะอันนี้มันจะเป็นแบบว่าสมุนไพรต้านหวัดเนาะค่ะเนาะ อาจจะมีส่วนแบบว่า ต้านโควิดไปพร้อมเนาะค่ะเนาะเมนูนี้เพราะว่าอาลี เห็นในข่าวเนาะค่ะเพิ่นว่าคุณหมอเพิ่นบอกว่าพวกหอมแดงพวกขี้เหล็กอะไรพวกสารพัดสมุนไพรเฮามันช่วยต้านได้พยายามกินหลายๆเนาะค่ะผักเนาะอาลีก็พยายามค่ะ <laughs> กลัวคือกันเนาะค่ะเนาะ เมนูง่ายๆค่ะมาเด้อค่ะพี่น้องมา ยาวๆนำไอรีเนาะค่ะมื้อนี้ในช่วง เที่ยงๆเนาะค่ะเนาะใกล้สิเที่ยงเนาะค่ะเนาะ ของกับอาลีก็มีคือเก่าค่ะต้นหอมเนาะค่ะ หอมหัวแดงเนาะค่ะสารพัดเลยค่ะอาลีย่านหลาย <laughs> แล้วก็มะเขือเนาะค่ะแล้วก็ใบมะกอกอาลีซื้อมาเมื่อนั้นแหละค่ะเหลือ เมื่อวานนี้เนาะค่ะเหลือนี่หน่อยนึงมันสีเหี่ยวแล้วค่ะเนาะอาลีก็เลยแบบเอามากินให้มันหมดซะเสียดายเนาะค่ะเนาะ มาเด้อค่ะมากินนำกันก่อนสิกินก็ ฝากหน่อยค่ะฝาก กดถูกใจช่องอาลีคนภูพานนี่เด้อพี่น้อง เป็นกำลังใจให้อาลีทำคลิปเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะอาลีก็ขอขอบคุณหลายๆค่ะสำหรับคนที่เข้ามาเบิ่งอาลีคลิปนี้เนาะค่ะเนาะแล้วก็คนใหม่แล้วก็คนเก่าเนาะค่ะเนาะ มาค่ะบ่เว้าหลายแล้วบัดนี้ยาวค่ะบัดนี้ คั่วไข่ง่ายๆ สารพัดค่ะ อาลีเบิ่งข่าวเพิ่นบอกว่าคนกรุงเทพเนาะก็เพิ่นสิกลับต่างจังหวัดเนาะค่ะเนาะก็ต้องกักตัวเนาะค่ะเนาะลำบากเนาะค่ะเนาะ อาลีสิไปเชียงใหม่นี่สิได้กักตัวบ่คะเนี่ย <laughs> สิออกไปไสก็บ่กล้าออกค่ะ กลัว เพราะว่ากลัวอีหยังบ่ค่ะ กลัวตาย กลัวบ่มีเงินนะคะ <laughs> กลัวบ่มีเงินรักษา มาค่ะ มากินนำกันแซ่บๆเด้อพี่น้อง ดูแลสุขภาพกันดีๆเด้อ กินวิตามินซีหลายๆเด้อค่ะ ช่วงนี้นะ กินวิตามินซีหลายๆ เพราะว่าวิตามินซีมันจะช่วยอะไรนะ ภูมิคุ้มกันใช่ปะ มันจะช่วยภูมิคุ้มกันเฮาบ่ให้เฮาเป็นโควิดก็ได้เนาะค่ะ เฮาพยายามกินหลายๆเนาะค่ะเนาะ วิตามินซีช่วยได้ค่ะ ถ้าบ่รู้ว่าสิไปซื้อไสก็กินผลไม้ค่ะ ผลไม้ที่มันมีวิตามินซีอะค่ะ นี่บ่ได้ใส่เกลือนี่ ลองกินเบิ่ง น้ำมัน ใส่แค่รสดีเฉยๆ ปลาร้ากินไม่ได้ หอมแดงค่ะ ซื้อหอมแดงป้ามา 20 บาท ถุงทำ สิกลับบ้านไปหาครอบครัว หาแบบ พ่อแม่ก็ต้องกักตัวเนาะค่ะเนาะ <laughs> ลำบากอะไรยุคนี้ อลีได้ยินข่าวไอ้เพิ่นว่าบุรีรัมย์นะคะ เห็นเอื้อยคนบุรีรัมย์ลาวเว้า จักสิแม่นความจริงบ่ เพิ่นว่าบ้านเราอะ ปิดเลยค่ะ บ่ให้เข้า คนนอกบ่ให้ออก คน เอ้ย อะไรนะ คนในบ่ให้ออก คนนอกบ่ให้เข้า เพิ่นว่าจั่งซี้ล่ะ บรรยากาศค่ะ เสียงนกพร้อม ต้นหอมค่ะ อลีเอิญอันนี้ค่ะหอมดอก ใส่ประมาณกำหนึ่งค่ะใส่ แบตกระสมุด มักกินค่ะนี่ต้นหอมอ่ะ กินกับ ตำมะคุ่งก็แซ่บค่ะ กินได้ทั้งหมดทุกอย่าง ตำมะคุ่งนี้อลีแบบแซ่บอยู่ค่ะเข้ากันดี บางคนมันก็สิว่า กลิ่นมันฉุนขึ้นดังค่ะเนาะเหมือน อะไรนะน้องมิว เหมือนอะไรนะที่ญี่ปุ่นเขาชอบกินมันขุนดัง
วาซาบิ
มันจะฉุนขึ้นดังนะ แต่มันก็สิมีกลิ่น มันบ่มีกลิ่นมันก็สิมีกลิ่นปากกับกลิ่นบ่แม่นว่า กลิ่นปากก็คือกลิ่นหอมนี่แหละค่ะแต่เราก็แป้งเอามันก็สิเซาของมันเองอะค่ะ คักอยู่ค่ะ อาหารบ้านๆแซ่บ ถ้าโรคมันระบาดหลายๆก็ต้องกินไข่ตลอดแหละค่ะบัดนี้ <laughs> เฮ็ดจั่งใดอะค่ะเนาะมันมาไกลแล้ว แถวภาคใต้มันพุ่งขึ้นแรงใช่ปะ ติดเยอะใช่ปะ
ไม่รู้
แถวภาคใต้อะ
เหรอ เยอะเหรอ ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่รู้เห็นน้องคนนั้นเขาบอกว่า พื้นที่มันเป็นสีแดงแล้วอะ
อ๋อ
แถวอีสานพร้อม ขอนแก่นก็เจอแล้ว ส่วนมากคนแบบมาจากต่างประเทศนะ ไม่ยอมกักตัวกันเนาะ หอมแดงค่ะ หอมแดงนี่ลีกิน หอมแดงลีกินได้หลายอยู่ค่ะ หอมแดงอ่ะ กินได้หลายค่ะ มันบ่ลวก แต่เราต้องกินปริมาณของมันเนาะค่ะเนาะ กินหลายๆที่มันก็จะมีข้อบ่ดีคือกันเนาะค่ะเนาะ แต่ถ้าเป็นข่าเนี่ยกินแค่แบบ กี่ชิ้นค่ะประมาณ4ชิ้น5ชิ้นนี่กับมันลวกลิ้นแล้วค่ะบ่มีรสชาติแล้ว นะคะ แซ่บอยู่ด้วยค่ะเนี่ย หัวไข่ ลีใส่ผักหลายนะคะ ไปซื้อน้ำ หอมแดงมันช่วยบำรุงหัวใจพร้อมค่ะหอมแดง สรรพคุณหลายอย่างค่ะ แต่ลีจำได้แบบคร่าวๆแก้หวัดได้แล้วก็ บำรุงหัวใจค่ะ ไปเสิร์ชหาใน Google นะคะเนาะมันสิขึ้นเลยค่ะสรรพคุณของหอมแดง เสียงนกฮ้องนะ เสียงไผลอย แซ่บ อะไรนะ เป็นนางหลักอ่ะ ถ้าผู้ใดอยากกิน วิตามินซีเนาะค่ะเนาะถ้าหาซื้อบ่ได้กะ ใต้คอมเมนต์อาลีเด้อค่ะถามอาลีได้ค่ะ ถ้าหาซื้อบ่ได้เนาะค่ะเนาะ ลีสิอิ่มแล้วค่ะบัดนี้ เริ่มสิกินข้าวได้แล้วค่ะ <laughs> กินได้บักหลาย คักอยู่ค่ะแซ่บ ฮ้อนๆกินฮ้อนๆสดฮ้อนๆนะคะแซ่บ แต่คั่วไข่เนี่ยลีจะแนะนำแบบว่า ออกรสเผ็ดๆเนี่ยค่ะใส่เผ็ดๆเนี่ยจักหน่อยเพราะว่ามันสิดับคาว ของไข่เนาะค่ะเนาะ แต่ผู้ใดกินเผ็ดบ่ได้ก็ ตามสไตล์เฮาเนาะค่ะก็เฮ็ดบ่ต้องเผ็ดก็ได้เนาะค่ะเนาะ แต่อาลีจริงๆมันต้องใส่น้ำปลาร้าพร้อมนะคะนะใส่น้ำปลาร้าผงชูรสพร้อม แต่ว่าอาลีกินของดองบ่ได้ค่ะช่วงนี้ก็เลยแบบ เน้นแบบว่า ใส่รสดีเอาเนาะค่ะเนาะ ใส่พอประมาณเกลือบ่ได้ใส่ใส่นิดเดียวค่ะเกลือ ก็เลยแบบว่ารสชาติมันก็โอเคอยู่ค่ะรสชาติ แต่ถ้าใส่น้ำปลาร้าไปจักหน่อยมันก็สิตวงๆแหน่แบบว่าสูตรอีสานเนาะค่ะเนาะถ้าสูตรไทยเขาก็จะบ่ใส่น้ำปลาร้าเนาะค่ะเนาะ พูด <laughs> หัดลิ้น <laughs> ค่ะอาลีก็จบคลิป ด้วยนี่ค่ะ คั่วไข่ คั่วไข่เนาะค่ะเมนูง่ายๆเนาะค่ะสไตล์บ้านๆอาลีเนาะค่ะเนาะ ผู้ใดบ่ทันกินข้าวยามตอนเที่ยงก็มากินกับอาลีเนาะค่ะใกล้สิเที่ยงก็มากินกับอาลีได้เนาะค่ะเนาะ กับข้าวง่ายๆเนาะค่ะ อาลีก็ลาพี่น้องแล้วค่ะอาลีก็ขอขอบคุณนะคะสำหรับคนที่เข้ามาเบิ่งคนใหม่คนเก่าแล้วก็อย่าลืมกดถูกใจช่องอาลีคนภูพานให้อาลีเด้อมันจะเป็นสีแดงๆค่ะ กดติดตามนะคะเขากดปุ๊บมันก็จะขึ้นกระดิ่งอยู่ข้างบนเนาะค่ะเฮากดกระดิ่งมันจะได้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆให้พี่น้อง ได้ชมได้แยงได้เบิ่งเนาะค่ะเนาะอาลีก็ลาแล้วค่ะสวัสดีค่ะ